ช่วงโสภาพาโชว์
ฉันไม่ใช่ผู้วิเศษ ที่จะเสกประสาทงามให้เธอ ไม่มีฤทธิ์เดช ไม่มีราชรถเลิศเลอแต่ฉันมีใจพิเศษ จะพาเธอผ่านคืนนี้ไปฉันเป็น เพียงผู้ชายคนนี้ที่มีใจมันรักเธอ โอบกอดฉันไว้ หลับตาผ่อนคลายให้สมฤดี เราจะบินหนี ข้ามน้ำทะเลและแดนกว้างใหญ่ ดาวพราวดังฝัน กลางคืนยาวนานรานหัวใจปล่อยความเหงาไปทอดทิ้งใจ รักจะพาเธอเราไปสองคน ฉันไม่ใช่คนยิ่งใหญ่ ร่ำรวยจ่ายเงินเร็วร้อนแรง ไม่มีอำนาจใด ประหนึ่งเจ้าชายจะสำแดง มีเพียงหัวใจ จะพาเธอผ่านคืนนี้ไปฉันเป็น เพียงผู้ชายคนนี้ที่มีใจมันรักเธอ
โอ้ย พอแล้ว
เล่นเกินค่าตัวเนี่ย
โอ้โห
ยิ่งกว่าอยู่ Impact Arena อีก
นี่นะ ใครจะไปเชื่อดูดิคนบ้าอะไรขนาดหูยังหล่อเลยดูดิ โอ้โหนี่คุณอ๋อม อรรคพันธ์นะน่ารักมากเลยทีเดียวนะฮะเป็นไงเวลาเห็นแฟนคลับมาให้การต้อนรับคุณอ๋อมขนาดนี้
ครับผม คือต้องบอกว่าดีใจมากๆนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณมากๆเลยที่มาให้กำลังใจมากขนาดนี้นะครับผมรู้สึกว่าอบอุ่นเหมือนครอบครัวนะครับ
อืม อืม ก็เป็นกำลังใจเนาะไปไหนก็มี
เนอะ
ใช่ครับ
ความสุข
ใช่แต่หนุ่มคนนี้เขาฮอตจริงๆช่วงนี้ละครก็หลายเรื่องเลยพี่อ๋อมอ
ค่ะ
อืม
ตอนนี้
ติตาด้วยใช่ไหมคะ
อติตาด้วยครับผมตอน
ค่ะ
รักเล่ด้วย
นี้ก็ รักเล่ด้วยใช่ครับ
อ้าวเป็นไงพูดถึงอติตาก่อน
ค่ะ
ครับ
อติตาเนี่ยเป็นละครซึ่งเป็นละครละครพีเรียด
ครับ
ย้อนยุคนะครับก็ต้องบอกว่าถ่ายทำค่อนข้างยากต้องใช้ความละเอียดอ่อนความละเมียดละไมนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามผมเชื่อ
เห็นบอกว่าถ้าได้ดูแล้วจะจะมีความรักชาติขึ้นมาเพราะว่าสร้างจากเรื่องจริงด้วย
ใช่ครับ ครับผม
เมื่อสองร้อยห้าสิบปีที่แล้ว
ประมาณนั้นครับ
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวกับอะไรครับเนี่ย
เกี่ยวกับว่าเป็นคนที่ ปกป้องชาวบางระจัน
ครับ
ค่ะ
นะครับต้องไปขอปืนใหญ่กลับมาช่วยช่วยเหลือชาวบางระจันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ค่ะ
เป็นการรักชาติเป็นการแบบว่าให้รู้ว่าเราต้องต้องแบบว่าเสียสละเพื่อแผ่นดินได้
ต้องบอกว่าเป็นเป็นละครที่ใช้เงินลงทุนมากที่สุด
อะไรอย่างเงี้ยครับ
เท่าที่เคยมีมา
ครับ ครับผม
เป็นยังไงครับเพราะ
อย่างนั้นก็ว่าได้
ค่ะ
คือผมว่าพอเป็นย้อนยุคเนี่ยมันในเรื่องของทั้งฉากด้วยนะครับ
ครับ
สถานที่ด้วยค่อนข้างยากเซตมา
ค่ะ
Production ทุกอย่างแบบยิ่ง
แบบ คือ
อืม
ใหญ่มาก
สร้างใหม่หมดเลยสร้างเป็นหมู่บ้านบางระจันขึ้นมานะ
ครับ
ค่ะ
ครับคือเซตฉากมาใหม่ยิ่งใหญ่มากครับ
ครับ
ถ้าพูดถึงความประทับใจกับเรื่องอติตาพี่อ๋อมประทับใจอะไรคะ
ผมว่า มันได้อะไรหลายๆอย่างนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยคือรู้สึกว่าเราเรารักแผ่นดินมากขึ้นคือคนสมัยก่อนเนี่ยเขาเสียสละเพื่อประเทศชาติเยอะมากๆยอมแลกชีวิตได้เลยครับผม
ครับ อืม ครับ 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 ครับ
ค่ะ
อย่างนี้ก็ต้องมีฉากที่แบบเป็นบู๊เป็นแอคชั่นเป็นอะไร
ซึ่ง
มีครับ
ที่แบบเยอะมากเออ
ฟันดาบอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเป็นไง
มีฟันดาบใช่ครับ
ฟันดาบ
ผมเคยมีได้ติดตามอินสตาแกรมคุณคุณจะต้องฟันดาบกระโดดปีนต้นไม้อะไรคือ
โอ้โห มีปีนต้นไม้
เหรอ
เขาปีนต้นไม้ด้วย
ด้วยใช่
อ๋อ
ใช่คือเหมือนเล่นในเล่นเป็นทหารแล้วคุณแบบมีความ
ครับ เป็นนักรบค้
โอ
เออ
รับผมคือเก่งมากครับผมมีใช้สลิง
นี่นี่เดี๋ยว
ดึง
นี่เชียร์ปีนต้นไม้คือเขาเป็นมีดาบไม่ได้เป็นเฮ่งเจียเป็นลิงอะไรอย่างนี้เลยเขาปีนต้นไม้จริงๆในเรื่องอ่ะ
เออก็นึกว่าจะรับงานปีนมะพร้าวเผาแล้ว
ครับ
ไม่ใช่
อะไรเงี้ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วอ๋ออ๋อ
อ๋อ
คือตัวเมือง
อ๋อ
คิดตามอยู่
ใจเนี่ยเขาเขาแบบว่าเก่งทุกด้าน
อืม
ค่ะ
ปีนต้นไม้เร็วมากแต่มี
อืม
อืม
สลิงโหน
อ๋ออันนี้
คือโดดปุ๊บลอยลอยขึ้นไปได้เลย
อันนั้นเบื้องหลังอันนั้นเบื้องหลังมีพลาดบ้างไหมพลาดบ้างไหมคุณอ๋อม
ครับ พลาดบ้างไหมน้อยครับเพราะว่าเรามีระบบ safety อย่างดีอยู่แล้วคือปลอดภัยครับผม
อืม
แต่ได้ดูแล้วชอบแน่นอนถ้าใครได้ติดตามตัวอย่างละครโอ้โหภาพสวยมากครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
อ่านะฮะมาถึงรักเล่บ้าง
นะคะ นี่
รัก
ค่ะ
ไง
เร่
เล่นกับนางเอกสาวสวยคนนี้ นี่ นี่นางเอกสาวสวย
ให้พี่อ๋อมโอ้โหให้พี่อ๋อมเล่า
อ่า
character ให้ฟังดีกว่าว่าเรื่องนี้ต้องเป็นยังไงเพราะว่าน่าจะน่าจะปรับจากที่เคยเล่นมา
คือ
ฟังจากชื่อเรื่องน่าจะเป็นรักโรแมนติกอะไรแบบสบายๆไหมหรือว่ายังไง
เรื่องนี้เนี่ย คือคนดูต้องดูแบบว่าดูดีๆเพราะว่ามันเป็นเนื้อหาอาจจะค่อนข้างแรงแต่ว่ามันมีเหตุและผลของของเรื่องราวของมันอยู่นะครับ
ค่ะ
อืม
แรงขนาดไหนเล่าได้ไหมพี่อ๋อม
มีว่า ก็ เล่าได้ไหมพี่แพน
เล่าได้ไหม
อันนิดเดียวนิดเดียวเอานิดเดียว
ประมาณประมาณเรื่องมันเกิดยังไงแล้วแบบ
คือเขาเรียกว่าเหมือนจะเป็นการพลิก character ของคุณอ๋อมเลยหรือเปล่า
เออ
พลิกก็ว่าได้ครับผมก็ก็ประมาณว่า
ค่ะ
ถึงขนาดทำนางเอกท้องเลยอ่ะ
เฮ้ย
เอาง่ายๆแค่คร่าวๆคร่าวๆ
เอ้าแต่เดี๋ยวเดี๋ยว แต่เฮ้ยแต่ว่าทุกเรื่องเนี่ยทุกเรื่องก็เออพระนางก็ต้องก็ต้องรักกันอยู่แล้วแต่มันแล้วมันต่างกันยังไงสมมติว่าถ้าทำ
ต้องรักกัน
จุดไคลแม็กซ์มันอยู่ตรงที่พอ
นางเอกท้องแล้วเป็นไง
เอายังไงพี่แพน
พอเหมือนเราเราท้องเราเรามีลูกเนี่ยแต่คือเขาเขาไม่รับไง
ใช่ครับ
อ้าวเฮ้ย ทำไมคุณเป็นอย่างนี้
ผมบอก
ทำไมคุณเป็นแบบนี้จริงๆนะ
แล้วแก
ไม่ใช่คือต้อง
ไม่
จริง
บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็น
จริงคือ
ๆอ๋อเป็น
บทประพันธ์ของคุณโสภาสุวรรณนะคะเพราะเชื่อว่า
ค่ะ
ครับ
หลายๆท่านอาจจะมีโอกาสได้อ่าน
ครับ
ค่ะ
อ่านนิยายเรื่องนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยบทละครที่มาทำมันก็จะมีความโครงเรื่องนะคะมันก็จะเหมือนเดิมอยู่แล้วแต่ปรับบ้างเล็กน้อยนิดเดียว
อืมครับ
เฮ้ยแต่เชื่อว่าน่า
ค่ะ
อืม
ครับ
สนใจนะ แล้วคือพระเอกนางเอกมันจะ
อันนี้น่าสนใจน่าสนใจ
จุดจบคือที่ไหนยังไง
อืม
อ่
อืม
อย่างเงี้ยต้องติด
า
ใช่
ตามไง
อ่ะฝากหน่อยไหมอ่ะยังไง
และอีกอย่างคือคือเรื่องนี้มันถ่ายทำที่ประเทศออสเตรียนะครับเราก็จะคนดูเนี่ยจะได้เห็นสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆ
ค่ะ
อืม
นะครับหลายๆที่ที่เราไปถ่ายกันมาแล้วและเชื่อว่าได้ภาพที่สวยงามมากๆแน่นอนอยากให้
ครับ
ค่ะ
ติดตามกันดู
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะฝากเลยไหมครับทั้งสองเรื่อง
อยากให้พูดถึงนางเอกนิดนึงไหมอะ
เออเออ
อ่า
เออสมมติว่าเขาไม่อยู่พูดถึงนางเอกหน่อยสิ
สมมุติว่าไม่อยู่เหรอฮะ
เล่นเล่นเล่นละครกับน้องแพรเป็นยังไง
เออ
ก็ดีครับน้องแพนเป็นเป็นนักแสดงมืออาชีพคนหนึ่งอยู่แล้วนะครับแล้วก็แล้วก็ต้องบอกว่าเก่งอยู่แล้วและอย่างผมเคยร่วมงานกันมาแล้วด้วยเรื่องหนึ่งนะครับนี่เป็นเรื่องที่สองแล้วก็ก็มีความคุ้นเคยกันแล้วก็แล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
ครับ ครับ อ่า
ขอบคุณค่ะ
น่ารักมากเลยทีเดียว ได้ไหม
ได้ค่ะพี่อ๋อม
ฝากละครทั้งสองเรื่องเลยครับคุณอ๋อมครับ
ก็สำหรับเรื่องอตีตานะครับก็อยากให้ทุกคนติดตามเยอะๆนะครับผมว่าอันนี้ได้แง่คิดในเรื่องของความรักชาติแน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนของทั้งภาพนะครับแล้วก็ความละเมียดละไมของสมัยโบราณนะครับอยากจะให้ติดตามดูนะครับผมส่วนเรื่องรักเร่ก็
แน่นอน ครับ ครับ
น่าจะ เอ่อเร็วๆนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็อยากจะอยากจะให้
ครับ
ดูเกี่ยวกับเอ่อความรักของของครอบครัวเหมือนกันอันนี้คือคือมีแง่คิดค่อนข้างเยอะเหมือนกันอยากให้ติดตามดูครับ
อืม ครับทั้งสองเรื่องก็แตกต่างกันเลยนะครับ
อืม
เรื่องหนึ่งก็ดูแล้วรับรองได้เลยว่าคนไทยทุกคนจะต้องดูแล้วรักชาติแน่นอน
ใช
อีกเรื่องหนึ่ง่นะฮะก็เป็นการพลิกบทบาทของคุณอ๋อมกับอรรคพันธ์เลย
ครับ
รวมกับเอ่อเล่นกับน้องเพนเค้กด้วยนะครับและตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
นี่
คุณอ๋อมกับอรรคพันธ์และแฟนคลับมากเลยนะ
ขอบคุณมากๆ
ขอบคุณ
ครับ
เลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
โอ้น่ารักมากเลยเลย
โอ้
มาบ่อยๆนะ มาบ่อยๆ มาบ่อย
นี่ไม่มีพี่อ๋อมก็มาได้นะสีสันพวกเรามากเลย
ๆ มาได้นะ มาได้มาหาชีศิวัฒน์มาหาเชียร์ที่บอลอะไรอย่างเงี้ยมาน้องแพนด้วย
นะคะ ค่ะเอาเป็นว่าถ้าอยากจะพบความสุขแบบนี้นะคะติดตามมาได้กับโสภาพลาซ่าทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เก้าโมงเช้าค่ะสำหรับวันนี้
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ